ไฮไฮ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราในโหมดทารออีกแล้วนะคะ มาโซโล่เดี่ยวเพราะว่า ไม่มีใครเล่นด้วย ใช่ค่ะ อืม เริ่มเกม เกิดที่เริ่มอีกแล้ว อารมณ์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  จะย่อทำไม เราก็ไม่ค่อยเข้าใจทำไมว่า ไม่ค่อยเข้าใจใช่พูดอย่างนี้ ว่าทำไมเขาถึงเอาไทยอีกมาคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ เป็นตัวฮิวชานะคะ แล้วเขาก็เผอิญว่าเออเป็นผู้ติดตามนะคะ เป็นหมวกเชฟของเรา ได้เข็มค่ะสุดยอดไปเลยไปเลยไปเลย หืมหืม เขายืนทำอะไร ทำไมทุกคนไม่วิ่งมาทางเราอ่ะ อ๋อ มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่ง ทำไมตัวนั้นเขาถึงไม่เอามาทางนี้ เอ๊ะ เราอาจจะคิดมากไปเอง หึ เพื่อน เพื่อนพับไม้มาทำไม ทำไม ทำไม ไม่น่าพับเท่าไหร่เพราะเราเล่นมาอยู่อืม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  โอเค นี่เรา นี่เราเบลอเอง โอเค แต่เพิ่งข้ามดิ เอิ่ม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  โอเค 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 แล้ว แล้วเราเตะนายเลย โอเค ใช่ อืม ล้มไปแล้วนะคะหนึ่งคน ถามว่าไม่สปิน ก็ ก็เก็บสปินไว้เฉยๆ ใช่ ไม่รู้เก็บไว้ทำไม ก็เก็บไว้เฉยๆนั่นแหละ หึ เดี๋ยวนะ ถ้าทำไมอีเป็นหายเจ็บแล้ว แต่เมื่อกี้ไม่โดนตีวะ อะไร ก็ว่าทำไมเก้าอี้พัง มีคนเล่นชาวสวน โอเค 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 เก็ต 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 ไอซี ไอซี มันไม่เอาลูกเองมาหรอ เดี๋ยวเพื่อน มันไม่ใช่ตัวทองอ่ะ ไม่ได้เอามาหรอ จ๊ะ ทำไมตรงนี้มีคนเล่นไม้ บอกทิวไม่ใช่เพื่อน อี เรากดไม่ทัน โอ้ยเสียดายมากๆเลย ไม่มีอะไรนอกจากเบลอแล้ว ใช่เราวิ่งติด แม่งโคตรแย่ แล้วเขาก็หิวกัน เอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันกดไปแล้วนะ ว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นเขานั่งกันเมื่อไหร่อ่ะ กระตุกอีกแล้วโคตรกระตุกเลย ตาหน้าไปเจอกันตอนเล่นทันอุ้ยม่วนก็ไม่เล่นนี่หว่า ทุกคนมันไม่ต่างแล้ววะใช่ปะ ไม่ไม่ไม่โอเคโอเคโอเค แล้วเขาก็กินยาของเราไป นี่คือผลของการที่มาเล่นโซโล่โดยที่บอกเพื่อนนะคะ <laughs> ก็จะกินยาอย่างนั้นเลย เราเคยเล่นเพื่อนแต่เราไปแบบ คือมันกันสามคนนั่นแหละ แต่ว่า บอกดิ แต่ก็คือว่าเราเล่นผู้ติดตามแล้วทีนี้เราก็ซื้อดอลฟินให้คุณคิงของเรา แล้วคิงมันก็ไม่ยอมหยิบ คือมันเดินผ่านสองรอบไปเว้ย มันไม่ยอมหยิบ ก็แบบงง งงแบบงงงงมากแม่ เอ้า ล้ม ล้มสาว ไอ้จะผิดแล้วไอ้ ไม่ได้ซื้อปืนมายิงเสกหน้าเลย โอเคนะคะ จะไปกับตาเล่เปิดเกมอันสวยงาม เชิญกันต่อและทานแค่จุบจุบ แค่เจ้าจอร์จขอให้ทันมิว ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ แต่สตุมนิ่งเมื่อกี้คือแบบต่อคิวเหมือนแย่งแบบของเซลอะ เฮ้ย ปะ ปะ แม่งได้วะใครรอบมันความนี้แม่งมา สรุปถึงเป็นตัวนี้ก็แบบเล่นกากกูดี โอเคตัวทองนะคะ ไปกันเลย เวลาเล่นก็คือเล่นแต่พี่ตัวดำ เพราะว่า ปกติ skill พี่ตัวดำบ่อย บ่อยไหมก็ก็ไม่เท่าไหร่ จริงๆก็คือนางนางตีไว้เฉยๆถึงแม้พี่ตัวขาวเขาจะอาร์ม เดินเร็วก็ตาม มันมันโหลดช้าจัง บนบนแล้วบนอีกก็ยังแบบภายในห้อง โอ้ได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ถึงแบบ อ่าใช่อย่างนั้นแหละ อืมอืม ทุกคนว่าเขาอยู่ไหนคะ บอกก่อนตรงนี้นะ นี้มีไหม ไม่มีวะทุกคน เดี๋ยว forward คน เรารู้สึกแบบ อะไรวะ อ๋อ มันนิ่งหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมทำไมเราตีไม่โดนวะ คนเดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้เราตีเราตีตรงหน้าไม่โดนวะ เดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย อ้าวรู้แล้วเดี๋ยว มันขี่ไปแล้ว มันใช้หน้ากากเหรอ ฮะ เดี๋ยวทำไมหรือว่าเรากระตุกวะแต่ว่าปิงเราแค่หกสี่เองนะ เราแค่เรากากปะวะเดี๋ยวจะเมม ต้องถามอะไรของนางเนี่ย What the hell เฮ้ยทุกคนเราว่ามันมันใช่วะ เฮ้ยเหี้ยกระตุก ใช่ไหมละ เฮ้ยมันกระตุกอะมันกระตุกแบบกระตุก หืม อืมเรา skill เลยไอ้บ้าไอ้เต้าบ้า เดี๋ยวนะใช่ปะ เออใช่นี่หว่า ก็ก็นี่ทีมที่เราต้องล่า เฮ้ยแกเราว่ามันไม่ใช่ละเราทิ่มหัวมันแล้วนะ แกทำไมฉันตีไม่ไม่โดนวะ นี่หรือเปล่าวะทีมมัน แป๊บหนึ่ง แก แกเดี๋ยว นี่ของใครวะของมันปะ เอ๊ะ เดี๋ยวใช่ใช่ไหม เดี๋ยว เราก็ว่า โคตรเก๋ ขอโทษครับลบเลยเลยลบทันไหมอ่ะ คุณทุกคนคือเราแบบ ขอโทษเหรอ sorry แต่แกไม่ sorry ก็ว่าเอ้ยไม่ตีไม่โดนว่ะ แม่งเบอร์นอนน้อยแหละเพราะว่ามันมันตีไม่โดน ขอโทษครับ เราว่านะมันไม่แบบขำกันหมดแล้วอะ อ่า แม่ หนูขอโทษ คือ ก็จะนอนน้อยจริงๆใช่ จริงแกฉันงงมากเว้ย ทำไมมันตีไม่โดนวะ เหตุการณ์ ถูก เราน่าจะซื้อตังแต่แรกเราขอโทษที่งกเลยหรือเปล่า ถ้าซื้อตับปุ๊บแม่งรู้เลยโอเคแกก็คือแบบว่าแกนะแกน่ะ เบลอเองเว้ย ใช่ ร้านสามมาจากไหนกันเดียววะเนี่ย บอกนำแล้ว เครียดเครียดเลย แต่มันกระตุกจริงๆนะนะพุ่งตรง แกฉันมาคนตั้งนานฉันนั่นเลยจบจบแมตช์ แบบ เราจะขอโทษด้วยกัน ทำให้ทีมชนะนะคะ จะทำได้หรือ ทำได้ไหมนะทำได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง โอเค ไม่ด่าไม่ด่า ไม่ด่าไม่ด่า ใจเสร็จโมก็เธอ เราไว้ ในเรื่องเท่าไรอยู่ในตัว มีชีวิตเสียเราไว้ คำขอโทษไหมอ่ะอยากส่งไปขอโทษจังเลย เอ้าเดี๋ยว ไอ้ ทุกคนรู้เด้อ อาช ว่าละมันต้องปืน ไหน อ๋อไกลมากแม่ ได้อยู่ มั้ง น่าจะได้อยู่ ซื้อตามมาแล้ว เสียปืนไปเสี่ยวแล้วสินะ อืมช่วย เข้าก็เข้าไม่ได้ เข้าก็เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ซื้อปืนปะวะ ทำไมจังหวะไม่ถูกบ้างกล่องไม่มาเลย คงหมายถึงเกาะทองน่ะ หมดแล้วหมดแล้วที่ประดับพวกมึง น่ะ เออ ใส่สองคน ขอโทษเพื่อนว่ะ เอ้า อะไรวะได้หรอตอนหนึ่งอะนะ เฮ้ยเดี๋ยว บ้า บ้านะ ซื้อ มันซื้อปืนหมดแล้วทุกคน ไป ไปชนะ กดกดทองก่อนเดี๋ยวไม่ได้กด ไอ้บ้า เรานึกว่ามันจบแล้ว เราก็เลย ใครเหลือไม่มี ใครมันเหลือไม่มี รู้สึกแบบเสียหน้า ไม่ได้ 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 ไปเลยโรบิน เราเชื่อใจนาย เน็ตเรา <sighs> โหร้องอ่ะ มึงไปนั่งนะ จะไปเคลียร์เมมละ จะบอกว่าเครื่องกระตุกเหล็กมาก กระตุกแบบไม่มีอะไรมาก้มเราไม่จ่อ หนูต้องลบวิดีโอจริงๆหรอ ชนะแล้ว พระเจ้าจอร์จ ผมนะนะ <laughs> เกือบไปเล่าให้ใครฟังเชียว ก็เดือ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
เฮ้ย บ๊ายบาย ปุ้ย